มีคนมาปรึกษานะคะว่ามีผู้ชายมาขอยืมตังค์คุยกันอยู่ประมาณ 3 เดือน แล้วก็เข้าเดือนที่ 4 แล้วเจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็พยายามเล่า story ว่าตัวเองลำบากมากนะคะ แล้วก็ต้องการยืมเงิน 2,000 คิดว่าเขาควรจะทำยังไงนะคะ LadyJu เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ผู้ชายที่เขาเป็นสุภาพบุรุษเขาจะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยนะคะ หรือเอาง่ายๆนะวันนี้ถ้าเกิดเขายังดูแลตัวเองไม่ได้อะคุณคิดว่าคุณจะให้เขามาดูแลตัวคุณได้หรือเปล่า แค่ง่ายๆแค่นี้นะคะ หรือเราไม่ต้องคาดหวังให้เขามาดูแลเราค่ะ ให้เขาแค่รับผิดชอบและดูแลตัวเอง อยากให้เขาไปจัดการให้ความสำคัญ เพราะผู้ชายที่เขาแบบรู้สึกเป็นสุภาพบุรุษจริงๆนะ เขาจะต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ แล้วเขาก็ต้องหาทุกวิถีทาง เขาจะไม่เป็นผู้แพ้ค่ะ เขาจะไม่ใช่ loser นะคะ เขาจะหาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีเงินนะคะ แล้วก็ดูแลบัญชีตัวเองนะคะ ดูแลครอบครัวตัวเองนะคะ แล้วถึงจะมามีคนรักหรือมีความสัมพันธ์ ส่วนที่มาแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า หรือว่าแค่อยากจะแบบ คือ ไม่ได้จริงจังกับเรา ไม่ได้อยากลงทุนกับเรานะคะ ก็อยากเตือนไว้หลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดมีใครเอาเรื่องเงินมาคุยกับเรานะ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน แล้วไม่ได้สนิทขนาดที่เป็นคนที่เราแบบอยู่ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็แบบเราไม่ได้คบกันนานขนาดนั้น แล้วเอาเรื่องเงินมาคุยอะ แนะนำนะคะ ให้ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีกับตัวคุณแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะไม่มีความสุขนะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆทุกคนนะคะ